นี่เหรียญเนื้อเงินของหลวงพ่อสงฆ์อีกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ราคายังไม่แรงมากนะครับ อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่นพิเศษนะครับ บางท่านเรียกว่าเป็นรุ่นเกี่ยวเชือกนะครับ จัดสร้างโดยธนาคารกรุงเทพนะครับผม นี่มาส่องดู รุ่นนี้ก็แกะ แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ เสมือนหลวงพ่อสงฆ์มากๆนะครับ นี่ใบหน้าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ให้ดูนะครับ เป็นเนื้อเงินดูง่ายนะครับ ผิวเหรียญมีความเรียบตึมครับ ตกสอนคมชัดนะครับ นี่นะครับ นี่หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ นี่ดูลายนะครับ ดูลายของข้างเหรียญนะครับ คมชัดนะครับ นี่องค์นี้เนื้อเงินแววๆเลยนะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับ นี่ รุ่นนี้ไม่มีการต่อโค้ดนะ ก็ต้องระวังเหรียญทองแดงทำกระไหลนะครับ ที่ผมเคยเห็น เป็นเหรียญแท้นะครับ แต่ว่าทำกระไหลเงินนะครับ เขามาขายเป็นเนื้อเงินนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นทองแดง นี่หูปิ้นนะครับ นี่ดูรอยข้างข้างหูตรงนี้จะมีเส้นวิ่งอยู่นะครับ นี่ถ้าเจอแบบนี้นี่แท้แน่นอนนะครับ นี่สวยๆนะครับ ดูรูหูนะครับปิ้นนะครับ ขอบข้างนะครับ นี่เหรียญเนื้อเงินจะบางนิดนึงนะครับ ข้างนี่ครับ ข้าง ข้างปั๊มตัดนะครับ